สามตำแหน่งบนร่างกายที่โกงอายุไม่ได้ค่ะ กับวิธีการแก้จะเห็นผลมากน้อยยังไงนะคะ เซฟคลิปนี้เอาไว้ดูกัน ข้อแรกกับปัญหาหลังมือเหี่ยวค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยนะคะมันเกิดจากความแห้งของผิวนะ ริ้วรอยเล็กๆค่ะ แล้วก็โอ้โห ความเรียกว่า loss volume นะทำให้เห็นเป็นเส้นเอ็นนูนขึ้น แล้วก็ทำให้เห็นแบบเส้นเลือดดำนะคะ วิ่งเต็มหลังมือเลย ดูแล้วแก่สุดๆ วิธีแก้นะคะ เราก็ใช้วิธีการนี่เลยค่ะ เติมฟิลเลอร์นะคะ หรือว่าสารเติมเต็ม หรือการใช้สาร biostimulator นะคะ ที่ช่วยในการสร้างคอลลาเจนให้ผิวขึ้นมา มีไฮยา มีความชุ่มชื้น แล้วก็บังพวกเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็เส้นเลือดทำให้ผิวเนี่ยมี volume ที่ดีขึ้น นี่คือก่อนทำแล้วก็หลังทำทันทีค่ะ ริ้วรอยที่นิ้วนะคะ หลังนิ้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากๆ รวมถึงข้อที่ดำๆนะคะ สามารถที่จะใช้เลเซอร์นะคะ กลุ่มที่เป็น Picosecond Laser นะคะ เดี๋ยวนี้ทำแล้วมันไม่เกิดแผลค่ะ มันทำให้ไม่ได้แสบแล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ ข้อสองนะคะ คอเหี่ยวค่ะ คอเหี่ยวเนี่ยบอกเลยว่ามันเกิดจากหลายปัจจัย เพราะชั้นผิวเราเนี่ยนะคะ มันมีความห้อยย้อยแล้วก็มีร่องลึกที่ตัวบริเวณผิวอีกด้วยค่ะ การแก้นะเราจะต้องใช้หลายตัวร่วมกันนะคะ ขึ้นกับความรุนแรงของปัญหา ถ้าคนที่มีปัญหาน้อยๆเช่นเส้นที่คอนะคะ เป็นร่องแนวขวางอย่างนี้นะคะ อาจจะใช้พวกฟิลเลอร์นะคะ สารเติมเต็มแบบอ่อนๆนะในการเติมหรือการใช้ biostimulator นะคะอย่างกลุ่ม Radiesse เนี่ยในการเก็บให้ผิวดูดีขึ้นนะคะ อย่างในรูปด้านล่างนะคะ เห็นไหมว่ามีการเติมนะคะ กลุ่ม biostimulator ในทันทีนะคะ มันก็จะดูมีความเรียบเนียนขึ้น แต่คนที่มีพวกเส้นที่คอนะคะ เป็นแนวตั้งนะ มีความห้อยของกล้ามเนื้อนะคะ เราสามารถที่จะใช้การฉีดโบนะคะ ช่วยทั้งบริเวณกรอบหน้าแล้วก็บริเวณเส้นที่คอนะคะทำให้คอเนี่ยดูกระชับเข้าไป ที่สำคัญนะอย่าลืมว่าการใช้เครื่องมือเลเซอร์ยกกระชับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอัลตราซาวน์นะคะ หรือว่าคลื่นวิทยุนะคะ ช่วยในการกระชับผิวบริเวณนี้ให้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งที่ยากที่สุดค่ะทุกคน เพราะคือความเหี่ยวบริเวณใต้ตา โดยเฉพาะหัวตานะคะ ที่เรายิ้มอยู่ตายี่ตาหยีตามาตลอดชีวิตนะคะ วิธีการแก้เนี่ยไม่ใช่แค่เจาะจงบริเวณตานะ จะต้องทำให้โครงหน้าเรากระชับก่อน เพราะว่าเป็นส่วนที่พยุงนะคะ บริเวณใต้ตาให้ดีทำทุกอย่างเลยด้วยกันทั้งเครื่องเลเซอร์นะคะ ยกกระชับต่างๆนะ เครื่องปรับสภาพผิวให้ริ้วบริเวณนี้นะคะ ดีขึ้น Picosecond Laser Fractional Laser นะคะ รวมถึงการทำฟิลเลอร์ในบางเคสที่ทำให้ใต้ตาที่เป็นร่องนะคะ ดูดีขึ้น แต่อย่าเติมเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเป็นก้อน แล้วก็การเติมโบเบาๆบางๆนะคะ ช่วยผิวบริเวณนี้ยิ้มแล้วไม่ยู่ไม่หยีจนเกินไปนั่นเองค่ะ ทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ มีผลดีขึ้นไม่ดีขึ้นยังไง มาคอมเมนต์บอกกันตรงนี้นะคะ อยากรู้ทริคดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะกดติดตามช่องพี่หมอออยไว้เลยค่ะ